ที่ด็อกเตอร์ดังน่าจะดังนี่แหละ6ฟุต8บอลแฮนเดอร์6ฟุต6โพสต์ดีเฟนด์6ฟุต8เปล่านะคะกดผิดโอเคได้คนนี้ล่ะ6ฟุต11 Okay, Paikan, Dr. Dunks! Welcome to Pivot Play, y'all. 303, Sacred Grounds. The builders are on top of you. The crowd is on top of you. But if you can come out on top, the glory lasts a lifetime. Have a seat while you fill out this form. The doctor will be right with you. Everybody, give it a MP. He's dentist. a เขาเป็นหมอฟันครับแม่ d i r e s p e c t DDS ไม่เคารพหรอหมอฟันดังเก่ง อ้าวมาโดนตูดอะไรดันเราเข้าไปซะงั้นอืม เดอะบุ๊กมาร์กชุดสแต้มแมนเย่เก้าสอง 12-4น่าจะอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาชูดไม่ลงเราก็มีโอกาสชาติอีกดาวหินกับบันสมปะลังเหรอ Potato with the rock ชาติอิดดาวด็อกเตอร์ดังกลับไปเป็นหมอฟันเหมือนเดิม15ต่อ6ค่ะด็อกเตอร์ดัง